มาเรียนรู้เรื่องการเช็คค่าซ้ำ นะครับ พอดีจำได้ว่าเคยสอนเอาไว้ในบทก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้สอนอีกทีแล้วกันนะครับ วิธีการเช็คค่าซ้ำเนี่ยก็คือ ง่ายๆนะครับ เราสมมติผมจะเช็คว่าใครมีเกียรติเกียรติซ้ำกันนะครับ ผมก็ ลากเมาส์คลุมบริเวณที่ผมต้องการจะเช็คนะครับ ผมไปที่ conditional formatting นะครับ แล้วผมก็ไปที่ที่อะไรครับที่ highlight นะครับ เลือก duplicate value นะครับ เขียนไหมครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้ แค่นี้มันก็จะไฮไลท์ให้ผมละนะครับ ว่ารายการไหน รายการไหนซ้ำกันนะครับ นะครับดูซิ นะครับ เห็นไหมครับเปลี่ยนสีนิดหนึ่งนะครับ ก็มี A ซ้ำกับ A D ซ้ำกับ D เห็นไหมครับ นะครับ นอกนั้นก็ไม่ซ้ำเห็นไหมครับ นะครับ ก็จะจะดูง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเช็คแบบง่ายๆ ทีนี้ถ้าเกิดว่าตารางเรามีเป็นพันๆ record เราก็ใช้วิธีการอย่างเงี้ยลากคลุมนะครับ for conditional formatting นะครับ แล้วก็เลือกไฮไลท์นะครับ แล้วก็เลือก duplicate value แค่นี้มันก็จะทำให้เราแล้วครับ